สวัสดีแฟนบอลทุกท่าน พบกันอีกเช่นเคยกับ Freestyleunited Hot News วันนี้เราจะมาอัปเดตข่าวสารของปีศาจแดงกันนะครับ และถ้าพร้อมแล้วก็ไปชมกันได้เลย เด็กมันมีของป๋าแนะน้ามูใช้งานแม็คโทมิเนย์บ่อยขึ้น เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสัน ตำนานผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกโรงแนะนำให้โชเซ่ มูรินโญ่กุนซือปีศาจแดงคนปัจจุบันให้ส่งสก็อตต์ แม็คโทมิเนย์กองกลางดาวรุ่งลงสนามให้มากขึ้น ตามรายงานจากแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวสื่อผู้ดีเมื่อวันพุธที่ 7 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา เฟอร์กูสันเป็นคนฟื้นฟูระบบเยาวชนของยูไนเต็ดหลังเข้ามารับงานเมื่อปี 1986 และใช้ผลิตผลจากทีมเยาวชนของสโมสรตลอดช่วง 27 ปีที่โอลด์แทรฟฟอร์ด มันจึงไม่น่าแปลกใจครับที่แม็คโทมิเนย์จะสร้างความประทับใจให้แก่เฟอร์กูสันหลังทะลุขึ้นทีมชุดใหญ่ของยูไนเต็ดในฤดูกาลนี้ แม็คโทมิเนย์เพิ่งได้ลงสนามเป็นตัวจริงหลังมูรินโญ่ drop ปอล ป็อกบากองกลางคนดังเป็นเพียงแค่ตัวสำรองในเกมพรีเมียร์ลีกนัดที่ปีศาจแดงเปิดรังโอลด์แทรฟฟอร์ดเอาชนะฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์ไปได้ 2-0 เมื่อวันเสาร์ที่ 3 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา และเจ้าหนูวัย 21 ปีก็โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมจนได้รับเสียงชื่นชมเป็นอย่างมาก ซึ่งในงานพิธีรำลึก 60 ปีโศกนาฏกรรมมิวนิกที่สนามโอลด์แทรฟฟอร์ด เฟอร์กี้ก็ได้เข้าไปจับมือและสวมกอดแม็คโทมิเนย์ก่อนพูดอะไรด้วยบางอย่างหลังจากนั้นมูรินโญ่ก็เดินเข้ามาและอดีตบิ๊กบอสปีศาจแดงก็ได้บอกให้กุนซือชาวโปรตุเกสส่งเด็กคนนี้ลงเล่นให้มากขึ้น และนี่ก็เป็นเรื่องราวข่าวสารอัปเดตของ manchesterunited ในช่วงนี้ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ด้วย สุดท้ายก็รบกวนฝากทุกท่านกด Subscribe กดกระดิ่งกดไลค์คลิปนี้ให้เราด้วยนะครับ และถ้าท่านชื่นชอบข่าวสารอัปเดตและเรื่องราวที่น่าสนใจของปีศาจแดง อย่าลืมกดติดตามเพจ Facebook Freestyleunited และพบกันในคลิปหน้า สวัสดีครับ